ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมมาพบกับ HelloRiki นะฮะอยู่ในช่วงของการแนะนำ สินค้ารีวิว gaming gear นะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำเมาส์ ไร้สายนะฮะยี่ห้อ VORTEX รุ่น VORTEX นะครับผมของแบรนด์ eSport SIGNO นั่นเองนะครับ เช่นเคยนะฮะ จากตัวนี้นะครับผม VORTEX WG 900 นะครับ ตัวนี้สามารถ มีสัญญาณ wireless นะฮะได้ถึง 10 เมตรเลยนะครับผม แล้วก็เป็นตัว Type USB 2.4 2.4 2.4 เลย 2.4 นะครับผมเป็น Type C นะฮะมีไฟด้วยกันทั้งหมด 7 โหมดนะครับผมแล้วก็เป็น ความเร็วของเมาส์เนี่ยอยู่ที่ 10,000 DPI เลยนะครับผมสามารถกดคลิกนะฮะซ้ายและขวาได้ถึง 20 ล้านครั้งนั่นเองนะฮะ เจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับผมมีแท่นชาร์จมาด้วยนะครับผมก็พิเศษอยู่ที่จุดนี้เลย คือเมาส์ปกติแล้วเนี่ยเป็นเมาส์ไร้สายส่วนใหญ่จะเป็นใส่ถ่านนะแต่เจ้าตัวนี้มีแท่นชาร์จให้ในตัวนะครับผม ด้านหลังนะฮะก็จะเป็นตัว โปรแกรมนะฮะสามารถปรับ ไฟที่เราต้องการได้เลยนะครับ โอเคด้านหลังนี้มีไฟแบบ RGB นะสามารถใช้งานได้ถึงเต็มประสิทธิภาพ 46 ชั่วโมงนะครับผมไปดูรูปลักษณ์ภายในกล่องกันเลยนะฮะ เปิดกล่องเลย นะ ภายในกล่องครับผม นี่จะเห็นรูปร่างเมาส์แบบนี้นะ สวยสดงดงามอลังการ นะฮะ โอเคแล้วก็มีตัวแท่นชาร์จนะฮะ ตัวเมาส์นะครับผมเป็นดำนะครับดำออกแบบ โอ้ ก็ไม่ได้เบานะน้ำหนักกำลังพอดีมือนะครับผม แล้วก็มีด้านข้างเนี่ยด้านจับของตัวนิ้วโป้งเนี่ย จะเป็นเหมือนยางนะทำให้เรา สามารถคุมหรือบังคับ ตัวเมาส์ได้กระชับมือมากๆนะครับผม แล้วนี่ก็เป็นตัวแท่นชาร์จนะฮะ ภายในกล่องนะฮะภายในกล่องจะมีตัวแท่นชาร์จ แล้วก็มี สาย เดี๋ยวผมค่อยเอาแท่นชาร์จขึ้นมานะ นี่เป็นสายต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะฮะเอาไว้ชาร์จไฟเข้ากับ ตัว ดูนะ ตัว เมาส์ อันนี้สามารถชาร์จกับเมาส์กับแท่นชาร์จได้เลยนะฮะ หรือเสียบกับไฟ USB นะฮะชาร์จได้ หรืออีกอย่างหนึ่งคือใช้ด้านหลังนะฮะตัวแท่นชาร์จเนี่ยสามารถเอาแท่นชาร์จเสียบเข้าคอม นะครับตัวนี้ แล้วก็สามารถวางเมาส์ไว้ด้านบนได้นะฮะ มาดูของภายในกล่องก่อนนะฮะก็ จะมีอีกอันหนึ่งอันนี้มี2เส้นเลยนะ มีให้2แบบนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ eSport SIGNO นะฮะสติกเกอร์ นะครับ มีตัวใบรับประกัน2ปี นะฮะตัวรับประกัน2ปี ด้านหลังเป็นคำแนะนำนะฮะ แล้วก็ manual นะครับผมหรือคู่มือ ของเจ้าเมาส์ตัวนี้นั่นเองนะฮะ VORTEX USB ตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้มี2หน้านะครับ ก็อันนี้ก็จะมีบอกนะฮะว่าปุ่มอันไหนใช้ทำงานอะไรนะฮะ มาดูหน้าถัดไปนะฮะ อันนี้ก็จะมี บอกอะไรวิธีการตั้งค่านะครับในการเปลี่ยน เมาส์สีเมาส์ไฟ RGB นะฮะหน้านี้ก็จะมีบอก โอเคในกล่องหมดแล้วนะครับเราไปดูเจ้าตัวเมาส์กันต่อแล้วกันนะฮะ มาแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะทดลองเสียบไฟ นะครับเสียบไฟ ให้ดูว่าเจ้าเมาส์ตัวนี้สีไฟสวยไหม โอเคเดี๋ยวเริ่มจากการเสียบ เมาส์ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวผมเสียบสายก่อนนะฮะเพื่อ ให้แท่นชาร์จมันทำงานนะฮะ โห แท่นชาร์จมีไฟ RGB ด้วยนะฮะ ว้าวสวยเลยนะครับผมมีไฟ RGB แบบนี้นะ อาจจะเล็กนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะมีภาพรีวิวประกอบให้นะครับผม แท่นชาร์จมีไฟด้วยนะ เอาไว้ นี่ เมาส์พอเสียบปุ๊บเมาส์มีไฟขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ นี่เสียบเข้าแท่นชาร์จได้พอดีนะฮะอย่างนี้เลย มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ นะ โอ้มีไฟ RGB ครบคู่นะอลังการสวยมากๆนะครับผม คือแบบพิเศษมากๆอ่ะไม่เคยเห็นแท่นชาร์จแบบมีไฟ RGB แล้วสวยอย่างนี้นะ นี่ตัวเมาส์ก็ดึงออกมาใช้งานได้เลยนะฮะ โห มีไฟเลเซอร์นะฮะ โอ้กระชับมืออยู่นะ โอเคครับผม นี่ก็จะมีบอกว่าไฟเมาส์เหลือกี่ขีดนะฮะ ควรเข้าชาร์จแท่นชาร์จได้หรือยัง ผมมีบอกขนาดนี้ด้วย ดีนะครับผมถือว่า โอเคเลยตอบโจทย์สำหรับ เจ้าตัว VORTEX นะครับผม WG 900 นะฮะถ้าใครสนใจนะครับผมก็อย่าลืมไปติดต่อดู มันจะมีวางขายในหน้าเพจของ eSport SIGNO นะครับผมหรือว่าใน Lazada หรือว่า โพบายนะครับผมโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่ติดตามรับชมอย่าลืมไปดูกันนะครับผมของดีนะสินค้า gaming HelloRiki แนะนำบ๊ายบายครับผม